อย่าซื้อเลยครับพี่น้องรถคันนี้นะรถมือสองแต่ว่าเหมือนป้ายแดง อย่าไปซื้อเลย มันไม่คุ้ม
อืม
มันไม่คุ้ม
คือว่าจะสั่นได้คือว่าบ่คุ้ม
มันไม่คุ้ม เพราะว่าอะไร อยากรู้ไหม
อยากรู้ดิ
มันเกิน
มันเกิน
ใช่
ทำไม
มันเกินคุ้ม
อ๋อมันเกินคุ้มวู้
<laughs> มันเกินคุ้ม
อืม
มันไม่คุ้มแต่ว่ามันเกินเข้าใจืไหม
อ มเข้าใจแล้ว
มันไม่คุ้มนะ แต่ว่ามันเกินคุ้ม
อืม
นะถูกกว่าป้ายแดง 2-3 แสน 1.9 นะ 1.9 ออโต้เทาแลมโบ อย่าไปซื้อเลยครับ ไม่คุ้มไม่คุ้ม
อืม
เพราะว่ามันเกิน มันไม่คุ้มมันเกิน
อ่า
มันเกินคุ้ม
มันเกินคุ้ม จ้า จ้า
<laughs> ดูดิมันไม่คุ้มอ่ะ มันเกินอ่ะ ดูดิหล่นรถป้ายแดงเนี่ย
เออ
จะไปเอาทำไม
อืม
มันไม่คุ้ม มันเกิน
อืม
มันเกิน
มันเกิน
ไม่แค่10,000 โล
อืม
ดีไม่ดี ดีไม่ดีถึงหมื่นหรือเปล่า เดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวพาไปดูอีก
ดู liner ดูยางจากศูนย์นี่นะ อยากได้แม็กไหม
อยากสิครับ
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ อันนี้เกียร์ออโต้นะ หายาก
โอ้มันจะไม่โคตรโกนคุ้มเลยเหรอพี่
ไม่คุ้มก็บอกว่าใครเอาคันนี้ไปไม่คุ้ม
เพราะ
มันเกิน
เออโคตรเกินคุ้ม
<laughs> มันเกิน เห็นกุญแจนี่ไหม
เยอะมากหลาย
เยอะเกิน เยอะเกิน
หลาย หลายดอกจังพี่
แต่ว่าของมันไม่มีสักดอกนะ
ไม่มีเลยเหรอ
เพราะว่าของมันกุญแจอยู่ข้างใน
อ๋อ
หยิบมาผิดดอก
หยิบมาพี่ดอกอีกโอ้โห
ก็บอกแล้วมันเกิน
ไม่20,000 พี่
แล้วเข้าใจยังว่ามันเกิน
เข้าใจแล้ว
ก็ดูแต่หยิบกุญแจมา20 กว่าคัน
อืม
แต่ว่าไม่มีของมันสักดอก
ไม่มีเลย
เพราะว่ามันเกินไง
อืม เออ
<laughs> มันเกิน หยิบมาเกิน
หยิบมาเกินอีกเอ้ยอายเนาะอายเนาะ
โอ้ย นี่แต่แนวนี่เกียร์ออโต้นี่
อืม
เบิ่งที่ล่ะ หยิบกุญแจมา20 กว่าคัน แต่ว่าบ่มีกุญแจคันนี้จักกันหน่อย
จักดอกเลย
โอ้ เอาอย่าไปซื้อรถคันนี้ ไม่คุ้มหรอก
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ถูกกว่าป้ายแดงแค่2-3 แสนเอง
ผมเข้าใจแล้ว
มันไม่คุ้ม แต่ถ้าคันไหนคุ้มจะบอกว่าคุ้มแต่อันนี้มันเกินไง
อ่า มันเกินคุ้ม
มันเกินคุ้ม <laughs> มัน
อืม
ล้นคุ้ม เครื่อง1,900ร่องแก้มเดิมนะ ฝากระโปรงหัวน็อตไม่ขยับ เอาดูแผ่นเพจ ดูแผ่นเพจ
อืมสวย
สวยป่ะ
สวยครับ
ก็ไม่สวยอีกแล้วคันนี้
ทำไมอ่ะ
มันสวยเกิน
สวยเกินอีก
<laughs> สวยไม่สวย มันสวยธรรมดา มันไม่สวยอ่ะ
อืม
มันไม่สวย เพราะอะไร
สวยเกิน
มันสวยเกิน <laughs> อ้าวผ่อนเดือนละ 8,000 ล้อไม่ยางไม่ได้ใส่ให้ แล้วก็แถมมอเตอร์ไซค์เวฟ110ไอป้ายแดงไอเสมรถซิ่งจัดให้ อย่าไปซื้อเลย เพราะว่ามัน
เกินคุ้ม
เกินคุ้ม <laughs> เอาฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุด โคตรสุด
โคตรสุด
โคตร
โคตรสุด
สุด
<laughs> มันที่สุดไปไหนครับไอเสม <laughs> ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋าแจ๋ว